พัดลมใหญ่มากนะครับ ซิงค์ ระบายความร้อนได้ดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาเปลี่ยนแรมของ All in one Lenovo นะครับ เป็นเครื่อง All in one รวมอยู่ในจอเดียวกัน แรมเดิมนะครับ มีอยู่สี่กิกนะครับ นี่นะครับ สี่กิก เป็นแบบ พี ซี แอล สาม อ่า พี ซี สาม แอล นะครับ อย่าใส่ผิดนะครับ ถ้า พี ซี สาม ธรรมดาใส่ไม่ได้นะครับ เราจะเพิ่มเป็นแปดกิกนะครับ เดิมของเดิมมีสี่ เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ Samsung Samsung พี ซี สาม แอล เหมือนกันนะครับ บัตรเท่ากันนะครับ เครื่องนี้แข็งแรงมากครับ หนักมากด้วยครับ เคถอดฐาน ง่ายๆนะครับ กดปุ่ม แกะฝาก็กดปุ่มสองข้าง ยกขึ้นมานะครับ ง่ายนิดเดียว โอเค มันง่ายมากเลยนะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า นะครับ ตัวนี้แล้วก็มี Wi-Fi พัดลมใหญ่มากนะครับ ซิงค์ ระบายความร้อนได้ดีครับ นี่เป็นเมนบอร์ด Notebook นะครับ ใส่แรมแบบ Notebook มีฮาร์ดดิสก์อยู่ตรงนี้ ห้าร้อยกิก นี่ ซี ดี ROM นะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือ power supply เล็ก เล็กมากๆเลยครับ เล็กนิดเดียว ระบบพอร์ตก็มีแค่นี้ครับ ยู เอส บี มีแค่สี่พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็ แลน แล้วก็ Display Port โอเคไปดูเลย ใส่เลย ใส่ง่ายๆครับ แก๊ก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  แค่นี้เองครับ โอเค ปิดฝาไป test เลย Lenovo ThinkCentre M เก้าสาม Z นะครับ Windows แปด แท้นะครับ อัพเป็น Windows สิบ จะทดสอบเข้า BIOS ดูนะครับว่าจะเห็นแรมแปดกิกหรือไม่เออเราก็จะเห็นนะครับ Installed Memory แปดกิกนะครับ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมก โอเค รีบูตดูใน Windows นะครับ ตัวนี้อัปเดตนะครับ ตัวนี้อัปเดต Windows จาก Windows แปด แท้นะครับ ติดเครื่องมาเป็น Windows สิบ นะครับ เข้าระบบ Windows มาแล้วเช็ค Ram นะครับ มีแปดกิกนะครับ เห็นเต็มนะครับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับโอเค ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
รถจี๊ปสองคันรถบรรทุกคนอยู่ข้างหลัง คนหนึ่งมีปืนห้าสิบคาลิเบอร์ด้วย
ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
เปล่าดูเหมือนว่าเราจะเข้าใกล้เป้าหมายแล้ว